คลิปนี้ปันจะมาระบายดอกไม้แบบมี texture แบบนี้ ด้วยสีกล่องนี้เลย ของปันจะเป็นแบบ สี่สิบแปด สีนะ มีคู่มือการระบายมาให้แบบนี้ด้วย แต่เป็นภาษาจีนนะ มาเริ่มระบายกันเลย ปันจะเริ่มจากพื้นหลังก่อนนะคะ แต่ว่าจะเอาเทปมากั้นขอบเอาไว้แบบนี้ ปันจะทำพื้นหลังเป็นท้องฟ้านะ สีที่ปันใช้อยู่เนี่ยจะเป็นสีชอล์กน้ำมันนะคะ ตรงก้อนเมฆปันก็จะให้เนื้อสีมันนูนๆขึ้นมานิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงเทปออก ต่อมาปันก็จะระบายเป็นแจกันดอกไม้นะ ในส่วนของแจกันและดอกไม้เนี่ยปันก็จะทำให้เนื้อสีมีความนูนขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ อยากให้มันดูมี texture ของสีนะ ตัวสีเขาเนี่ยค่อนข้างนุ่มเลยนะคะ แต่ตอนระบายเนี่ยก็รู้สึกมีความเหนียวเหนียวหนืดๆกว่าสีชอล์กน้ำมันทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าสีกล่องนี้เนี่ยเหมาะกับการทำภาพสามมิติแบบให้เห็น texture สีแบบนี้เนาะ จริงๆถ้าใครมีเกรียงเนี่ยสามารถเอาเกรียงมาปาดได้นะ สังเกตตอนประบายนะคะว่ามันจะมีความจับก้อนมากกว่าสีชอล์กน้ำมันทั่วๆไปนะ สีกล่องนี้เนี่ยมีความทนต่อแสงด้วยนะคะใบก็เลยจะเอาภาพนี้เนี่ยมาตกแต่งห้อง ที่สำคัญเด็กเล่นได้นะคะ เพราะว่าสีเป็นสีปลอดสารพิษ สีตรงแท่งเนี่ยเห็นแบบไหนระบายออกมาก็จะเป็นสีนั้นเลยนะคะ ไม่เพี้ยนเลย ใครที่อยากได้งานแบบมี texture มีความนูนของสีอะไรแบบนี้ปันก็แนะนำกล่องนี้เลยนะ สนุกมาก เสร็จแล้วทุกคน นี่เป็นไงน่ารักไหม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะ บ๊ายบาย